ได้ทดสอบกำลังอีกแล้ว เจอแต่ตอไม้ใหญ่ๆครับช่วงนี้ สวัสดีละกันทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งทั้งในยูทูบและทั้งเพจครับกระผมใจหนุ่มต้นคนบอกคนจากพี่น้อง ทักทายแล้วก็รายงานโตอย่างเช่นเดิมครับ มาดูจานคำครับ ทำการมั่งต่อพี่น้อง ต้นยังนี่ <laughs> เรียกต้นยังกับโมโห เจอแต่งานหาครับ นี่ก็งานหาอีกแล้วล่ะ ปวดหัวปวดหางกับกับชีวิต <laughs> สิบกว่าต่อครับ โอ้ โอ้ดีตัวมันออกง่ายหักหลายป่ะนี่ อู้ ไง หักหลาย โอ้ แต่ละต่อ โอ้บ้านกำลังงามครับ โอ้ยจักบ้านผู้ใดดอกอยู่นี่ ไปจะนอนเย็นดีแท้ <laughs> เอาต่อที่สองครับ เอออันนี้ต่อที่สามแล้วล่ะ ต่อแรกไม่ได้ทายให้เบิ่งครับ อันนี้ต่อที่สองอันนี้ต่อที่สาม
คือบอกเตี้ยตมให้น้ำแน่
ฮะ
เตี้ยตมให้แน่ หัวบอก เอาไว้เนี่ยก็ไว้
โอ้โหทดสอบกำลังครับ มันต้อง แพงๆแน่สิโอเคครับต่อยยังไงสิ <laughs> เอาตอนที่สี่ครับ อู้ ยังใหญ่ ผ่านไปสี่ต่อ โอ้มีพ่น พ่นปวกผมมีเห็ดปวกป่ะ <laughs> ช่วงนี้กำลังฮิตครับเห็ดปวกโอ้นั่นนี่ต่อดูเลยคือนี่ ต่อประดู ก็จะเหนียวเหนียวหน่อย เออ เออ ขึ้นยากแน่ครับพี่น้องเอาผมก็ลุ้นไปน้ำนี่นี่เบิ่งไปน้ำลุ้นไปพร้อม หากหลายครับ หากมันหลาย โอ้ โอ้ ขึ้นขึ้นลูกขึ้น เอาขึ้นมาขึ้นมาลูกขึ้นมา <laughs> ต่อดูแบบงัดยากแน่หน่อย ต้องมีเทคนิคแล้วก็เหลี่ยมมีลีลาในการงัดอีกโอ้โอ้ดากยกซะเนาะ อาจารย์เอ้ย โอ้ หากหลายครับ มันเป็นหนวดพระฤาษี <laughs> เป็นยุงยุงกันอยู่หากมันหลายคักครับพี่น้อง เอ้ย เอา นี่ใกล้ๆนี่อีกตัว อู้ ไม่ใช่ง่ายนะนี่ ต้องตัดหากออก โอ้ ต่อดูครับ ต่อประดูนี่ลากเยอะเหมือนเมื่อกี้นะครับ ตามที่ไทยพี่น้องเบิ้งหันนี่แหละ บ่ต้องห่วงเรื่องหากหากหลายแฮง เป็นยุงๆกันอยู่ คือจังหนวดปลาหมึกนี่ <laughs> โอ้บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกพวกเกี่ยวเขาก็เอาซ้ำใจครับรถเกี่ยวผมก็ฝนตกค่ำเลย เออไงครับ หากมันหลายครับ อ๋อ หน้างานกับประมาณนี้แหละครับเจอต่อยไง แต่ว่าขึ้นนี่ก็ถึงจะเป็นต่อดูต่อจิกก็คือเก่าครับพี่น้อง เจอกันคลิปต่อไปพี่น้องครับโชคดีมีชัยอำลาพระจากพี่น้องทุกคนครับ เฮ้ยไงดี คลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ